นิทานเรื่อง คำสาบานของชาวนา กาลครั้งหนึ่งบ่แม่นมื้อวานบ่แม่นมื้อเช้าแต่ก็บ่ไกลปานนั้น มีชายชาวนาผู้หนึ่งชื่อว่าเคน เขาอยู่บ้านปลายนาบ่มีลูกเมียบ่มีวาสนา มีแต่ดินแข็งๆสองไร่ปลูกข้าวจนมือพอง ปีใดปีใดแล้งก็แล้ง ปีใดฝนสิตกก็น้ำท่วมข้าวเน่า ลุงเคนได้กลายเป็นคนที่จนที่สุดในหมู่บ้าน ลุงเคนถอนหายใจ ก่อนสิเอ่ยขึ้นว่า คนอื่นเขามีเรือน มีควาย มีรถไถ ส่วนข้อยมีแต่คันไถเก่าๆกับดินแต่ แต่เลาก็บ่เคยขอไผกิน บ่เคยคดโกงผู้ใด คืนหนึ่งเดือนมืด ฟ้าฝนก็แม่นจะตก แต่มาอยู่ๆก็เปรี้ยง ฟ้าผ่าลงมาที่ปลายนาของเลา แล้วผู้เฒ่าผู้หนึ่งก็ปรากฏตัวออกมาจากหมอก ผู้เฒ่าผู้นั้นเอิ้นเลาเบาๆว่า เคนเอ้ย เจ้าอยากเปลี่ยนชะตากรรมบ่ ลุงเคนตกใจแต่ก็บ่ถอยหนี ลุงเคนเลยตอบว่า อยาก แต่ข้อยบ่มีหยังให้เจ้าดอก ผู้เฒ่าผู้นั้นก็เลยเว้าต่อไปว่า เจ้ามี เจ้ามีหัวใจที่ซื่อสัตย์ หากเจ้าสาบานต่อดินนี้ ว่าสิเฮ็ดดี ทำความดี บ่ตั๋วไผ ข้อยสิเฮ็ดให้เจ้ามีนาข้าวกลับมาเขียวขจีคือเก่า ลุงเคนยกมือขึ้นและเว้าขึ้นว่าด้วยเสียงหนักแน่น ข้อยสาบานต่อดินต่อฟ้า หากข้อยผิดคำเว้า ข้อยขอให้นาข้าวข้อยแห้งแล้งไปอีกเป็นพันปี หลายปีต่อมา นาของลุงเคนก็เขียวขจีปานมรกตจั่งใดจั่งซั้น คนเบิดหมู่บ้านแตกตื่น ผู้ใหญ่บ้านก็เลยเว้าขึ้นว่า แนวใดวะ ลุงเคนจู่ๆข้าวก็เต็มยุ้งฉางของเลา แม่เฒ่าจันก็เสริมเข้าไป เหลียวมาเบิ่งเจ้าของยังหอบข้าวใส่เกวียนอยู่ซื่อๆ แต่ลุงเคนนั่นนะ ยิ้ม บ่โอ้อวดผู้ใด บ่ซื้อที่ชาวบ้าน บ่ขายข้าวเก็งราคา จนไผๆก็เริ่มหันมาทำความดีตามเลา เจ็ดปีผ่านไป เฒ่าผู้หนึ่งหวนกลับมาอีกเทื่อ พร้อมกับเอ่ยคำว่า ถึงเวลาของข้อยแล้ว ข้อยมาเอาส่วนของข้อย ลุงเคนก็เลยตอบเลาไปว่า เอาไปเลย ข้อยเฮ็ดตามคำเจ้าทุกอย่างแล้ว ผู้เฒ่าก็เลยบอกกับลุงเคนว่า ข้อยบ่เอาข้าว เอาทรัพย์ เอาเงิน ข้อยสิเอาความดีของเจ้า ไปเสี่ยงไว้ในดินในฟ้า ให้ลูกหลานได้กลิ่น ได้รส ได้มีแรงสู้ ลุงเคนน้ำตาไหล ยกมือขึ้นไหว้ ถ้าเป็นแนวนั้น ข้อยขอให้ความดีลอยไปทั่วหมู่บ้านเลยเด้อ หลังจากนั้นดินแถบหมู่บ้านนั้นก็อุดมสมบูรณ์ข้าวเต็มนา คนหันมามีความซื่อสัตย์ทำความดี ปลูกกล้าบ่แม่นแค่ในนาแต่ปลูกในใจของทุกคน หันแน่บ่มีหยังอยู่ค้ำฟ้านอกจากความซื่อสัตย์ต่อผืนนา คนจนจักสิมีทรัพย์หรือบ่บ่สำคัญ เท่ากับมีใจบ่ขายความดีให้ฟ้าดิน ต่อไปสิเป็นการแปลนิทานเป็นภาษาไทยมาตรฐานสำหรับคนที่ฟังภาษาอีสานบ่ค่อยรู้เรื่องนะครับ นิทานเรื่องคำสาบานของชาวนา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคอีสานของไทย มีชายชาวนาผู้อาภัพ ชื่อว่าลุงเคน เขาใช้ชีวิตอยู่อย่างยากจนข้นแค้น บ้านที่อยู่เป็นกระท่อมไม้ผุพัง ฝาไม้หลุดบ้าง แล้วหลังคามุงจากแหว่งไปเกือบครึ่งหนึ่ง ลุงเคนปลูกข้าวในผืนนาเพียงสองไร่ที่ได้สืบทอดจากบรรพบุรุษมา แต่ดินแถบนั้นแห้งแล้ง ข้าวไม่ออกรวงมาหลายปีแล้ว ชาวบ้านต่างว่าลุงเคนเป็นคนโชคร้าย ใครอยู่ใกล้ลุงเคนเจอแต่ความซวย พวกเขาว่ากันอย่างนั้น วันหนึ่ง ขณะที่ลุงเคนนั่งถอนกล้าอยู่กลางทุ่งนา ท้องฟ้าก็มืดครึ้มทั้งที่เป็นฤดูแล้ง เปรี้ยง ฟ้าผ่าลงที่ขอนไม้กลางนา ลุงเคนสะดุ้ง หันไปมองแล้วเห็นชายแก่ผิวคล้ำ ผมยาวสีขาว ยืนอยู่ข้างขอนไม้ ชายแก่พูดขึ้นว่า เจ้าผู้มีใจสู้ แต่ชะตาอาภัพเอ๋ย เอ็งอยากเปลี่ยนชีวิตไหม ลุงเคนยังไม่แน่ใจนัก แต่ก็พยักหน้า ก่อนเอ่ยว่า ข่อยบ่มีหยังจะเสียอีกแล้ว ถ้ามีวิธีใดให้พ้นกรรม ข่อยยอมหมด ชายแก่จึงถามต่อไปว่า เอ็งต้องสาบานต่อดิน ต่อท้องฟ้า ว่าจักบ่ทิ้งความซื่อสัตย์จักบ่เอาเปรียบผู้อื่น ถึงดินนี้จักให้ข้าวเต็มนา ค่อยสิกลับมาเอาส่วนที่ค่อยควรได้ ลุงเคนตอบกลับไปว่า ค่อยสาบาน ขอให้ข้าวในนานี้งอกงามทุกปี แลกกับความดีที่ค่อยจะถือมั่น ชายแก่ยิ้มแล้วหายไป พร้อมกับเม็ดฝนแรกของปีก็เริ่มตกลงมา เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวปีนั้น ข้าวในนาของลุงเคนออกเต็มรวง เต็มลานจนเกวียนขนไม่หมด ชาวบ้านพากันตกตะลึง ยายจันพูดขึ้นว่า เพราะเหตุใดนางลุงเคนดีขึ้นปานนี้ ลุงเคนตอบกลับไปว่า ข้อยแค่ตั้งใจเฮ็ดดี ใส่ใจผืนนา อาจจะเป็นบุญกรรมพาก็ได้ หลายปีผ่านไป ลุงเคนกลายเป็นคนที่มีฐานะดี แต่เขายังคงมีความซื่อสัตย์ ไม่เคยขูดรีดใคร ไม่เคยซื้อที่ชาวบ้าน แม้ว่าตนจะมีเงิน ขณะลุงเคนขนข้าวเข้ายุ้งฉางอยู่ ชายแก่คนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ชายแก่กล่าวขึ้นว่า ถึงเวลาที่ข้าจะมาเอาส่วนของข้า ลุงเคนตอบกลับไปว่า ข้อยยังจำคำสาบานได้ ข้อยบ่เคยผิดคำ ขอถามได้บ่ว่าส่วนที่เจ้าต้องการคือหยัง ชายแก่ยิ้มและพูดอย่างเรียบง่าย ข้าขอเอาสิ่งที่เจ้าเฮ็ดไว้ตลอดเจ็ดปี คือความดีของเจ้า ข้าสิเอาไปฝากไว้ในดิน ในลม ในน้ำ ให้คนรุ่นหลังได้ยินได้เห็น เพื่อจะมีคนลุกขึ้นสู้บ้าง บ่ต่างจากเจ้า ลุงเคนน้ำตาคลอ ถ้าเป็นแบบนั้นเอาไปเลย ค่อยยินดี ชายแก่หายวับไปกับสายลมอีกครั้ง จากวันนั้นเป็นต้นมา นาแถบนั้นกลายเป็นดินดี น้ำดี ข้าวอุดม ชาวบ้านเปลี่ยนทัศนคติมาช่วยกันทำความดีมากขึ้น ทุกคนต่างเล่าขานเรื่องลุงเคนผู้ซื่อสัตย์และชายแก่ลึกลับ ตกทอดกันเป็นตำนานของหมู่บ้าน ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ คำสาบานของความดีจะไม่สูญเปล่า เมื่อมันหยั่งรากลงในดิน ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและรับฟัง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ